มาหาเอาคักเอาแน่แท้ หาเงินหาซุมื้อบ่เซาเมื่อยจักเทื่อติ มาหาโพดหาโพแท้ ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ตั๊วพะนะ เอ้า มาเว้าเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้ ก็ฮู้จักอยู่ล่ะว่ามันเอาไปนำบ่ได้ แต่ว่าคันบ่มีเงินนี่ล่ะมันสิตายอยู่เดี๋ยวนี้ นับตั้งแต่เกียพี้ล่ะได้ซื้อ เกียก็ได้ซื้อแม่นเนาะ น้ำปลาก็ได้ซื้อ หมากพริกปลาแดกก็ได้ซื้อ บ่มีเงินมันก็ตายท่อนตั๊วเนาะ ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ หามาหยังคักแน่แท้ ห่วย คันมันเอาไปนำได้ก็คิดว่าสิเอาไปอยู่เดะเนาะ ก็สิยัดใส่ย่ามไปอยู่เดะล่ะ มันหนักปานใดก็สิหาบไปดอก คันเอาไปนำได้หวา นี่มันเอาไปบ่ได้ ก็หาส่ำได้กินส่ำชาตินี่ละ ชาติหน้าเอาแต่หัวปอดมันสิไปเป็นหยังเถาะ ก็หาไปตลาดซ้ำตาย แนวหาเงินเนาะ มันก็บ่พอจักเทื่อล่ะ หาเงิน หาหยัง หาแนวบ่พอก็แม่นหาเงินนี่ล่ะ บ่มีว่าพอ พอ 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 เอาละ เอาละ หลายแล้ว บ่ได้ว่าจักเทื่อเด้ มีแต่ว่าเอาตื่มอีกจักหน่อยกันนะ เฮ็ดตื่มอีกจักหน่อยกันนะ ให้มันได้หลายกว่านี้ มีแต่ว่าจั่งซั้นเด้ บ่มีเงินนี่ล่ะมันสิตาย ก็ย้อนว่าความทุกข์ความยากนี่ล่ะ